いっちゃう。
ตอนนี้มันตกกุ้งนะครับ โอ้โหได้มาแล้วครับได้มาครับได้มาครับ ได้มาแล้วครับกุ้ง กุ้งกล้ามกราม โอ้โหสู้สู้ สู้สู้
うん。今の取っちゃえ。
เลยเลย
やばい、やばい。
โอ้โหวันนี้มาตกกุ้ง เขาเรียกกุ้งอะไรเนี่ย นี่นี่นี่ได้แล้วครับตกกุ้งได้มาตัวหนึ่ง กุ้งก้ามกรามหรือเปล่า
おお。
<laughs> เออ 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 จับไม่ได้เว้ย จับไงเนี่ย อือหือ ดุซะด้วย จับจับจับ
あれ、なんじゃこいつ。ハサミ挟めば。
<laughs> ดูสิครับมันสู้น่าดูเลยครับกุ้งตัวนี้ อือหือ อืมตบหัวทีหนึ่ง อืม อืม โอเคปล่อยมันไป